สำหรับผลิตภัณฑ์ Dream นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ Shine เนี่ยเราใช้ให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะคะมีพลังในการทำงาน ส่วน Dream เนี่ยแน่นอนค่ะก็ต้องใช้ก่อนนอนนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นอกจากจะมีสารสกัดนะคะจากเกสรต้นสนแคนาเดียน แล้วก็สารสกัดตงกัตอาลีนะคะที่เหมือนกับ Shine แล้วนะคะยังเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ mucuna pruriens นะคะซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรนะคะที่เป็นพืชตระกูลถั่วนะคะอยู่ในเขตร้อน มีงานวิจัยนะคะพบว่า mucuna pruriens เนี่ยนะคะสามารถที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยนะคะหลั่งสารโดปามีนก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยหลับแล้วก็ผ่อนคลายนะคะก็คือหลับได้ลึกนอนหลับได้สบายขึ้นค่ะสามารถเสริมประสิทธิภาพของการทำงานของ Silent Night นะคะหรือ Alavida ได้นะคะรวมไปถึง Eon ทีนี้ในส่วน น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ใน Dream เนี่ยนะคะก็จะมี สาม ตัวด้วยกันนะน้ำมันดอกมะลินะคะ Jasmine Oil นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราหลับได้สบายขึ้นนะคะลดความวิตกกังวลนะคะเนื่องจากว่าเขาจะไปช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากาบา นอกจากนี้นะคะก็จะมีน้ำมันจากดอกลาเวนเดอร์นะคะเราคงได้ยินชื่อนะคะแล้วก็ทราบกันดีค่ะว่าน้ำมันลาเวนเดอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำมันจาก Clary Sage นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะไปช่วยลดระดับฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะที่เป็นฮอร์โมนความเครียดชื่อคอร์ติซอลนะคะก็จะไปส่งผลนะคะต่อวงจรนะคะชีวิตของเรานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการนอนหลับนะคะจะทำให้เราจากที่หลับยากเนี่ยก็อาจจะหลับได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าผลพวงจากการลดคอร์ติซอลสรุปก็คือผลิตภัณฑ์ Shine กับ Dream นะคะที่เป็น Aromatherapy Mist เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ สาม อย่างด้วยกันนะคะก็คือ Energized Water นะคะก็คือน้ำที่ปรับโครงสร้างแล้วนะคะรวมไปถึงตัวสมุนไพรนะคะ Herb นะคะจากธรรมชาติ แล้วก็น้ำมันหอมระเหย Essential Oil นะคะซึ่งก็จะแตกต่างกันไปนะคะตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะคะสำหรับชายเนี่ยก็จะใช้ตอนเช้านะคะเพราะว่าเราต้องการความกระปรี้กระเปร่านะคะสดชื่นนะคะมีพละกำลังมีพลังงานนะคะส่วน Dream เนี่ยก็จะใช้ก่อนนอนนะคะเพราะว่าช่วยทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะคะหลับลึกหลับได้ดีขึ้นผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้แตกต่างกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดแน่นอนนะคะเนื่องจากว่า ผู้ที่คิดค้นของเราเนี่ยก็คือคุณเดวิดชมิดเนี่ยนะคะท่านก็มีแรงบันดาลใจส่วนตัวนะคะที่จะอยากจะดูแลสุขภาพนะคะคือด้วย เอ็กซ์ สามสิบเก้า หรือ patch ตัวอื่นเนี่ยสามารถดูแลได้เต็มที่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัวนี้เหมือนไปเสริมประสิทธิภาพนะคะให้ patch อื่นๆของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มระดับของฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะซึ่ง มีงานวิจัยนะคะพบว่าหลังที่หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Shine กับ Dream แล้วเนี่ยสามวันนะคะเขาก็มีการตรวจเลือดนะคะ ในผู้ชายนะคะที่หลังจากใช้ไปเนี่ยก็พบว่ามีระดับของฮอร์โมนเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสองเท่านะคะในจำนวนคนที่เป็นอาสาสมัครเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้น หลังจากใช้ได้ประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเพิ่มขึ้นของระดับฮอร์โมน สอง ตัวนะคะ ก็คือออกซิโตซินแล้วก็ growth hormone นะคะ ออกซิโตซินก็คือเป็นฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนแห่งความรักนะคะ เวลาเรามีความรักนะคะ หรือว่าได้รับการสัมผัสนะคะ ฮอร์โมนนี้ก็จะหลั่งออกมาช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อมวลกล้ามเนื้อของเรานะคะ ความแข็งแรง อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ growth hormone นะคะก็เป็นฮอร์โมนของความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นแล้วนะคะเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะก็แนะนำว่าควรจะได้ดูแลนะคะระดับฮอร์โมนในร่างกายเรานะคะด้วยผลิตภัณฑ์ชายกับ Dream ค่ะคุณส้มเสริมอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือได้ฟังจากคุณเดวิดนะคะพูดถึงการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้นะคะ หลังจากใช้ไป สาม สัปดาห์นะคะพบว่า body fat นะคะลดลงไม่ได้เคลมว่าทำให้น้ำหนักลดนะคะ แต่ว่า body fat อย่างเช่นบริเวณรอบเอวหรืออะไรต่างๆเนี่ยลดลงนะคะก็ต้องลองใช้ดูนะคะก็อาจจะมีการวัดรอบเอวไว้ก่อนใช้นะคะ แล้วก็หลังใช้นะคะ แล้วก็ลองมาบอกผลให้ฟังกันบ้างนะคะ